คุณผู้ชมครับในช่วงของตีท้ายครัวต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคุณเล็กโชติวันพาคุณผู้ชมไปบุกครอบครัวร่มไทรครับไปเรียนรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพของครอบครัวร่มไทรว่าเขามีวิธีการในการที่จะดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวอย่างไรโดยเฉพาะคุณวรวุฒินะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของสุขภาพด้วยเทคนิคต่างๆเหล่านี้เราถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมและยังไม่หมดนะครับวันนี้คุณเล็กยังคงที่จะไปไขเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพไปเลาะเอารั้วบ้านของคุณวรวุฒินะครับว่าเขามีเคล็ดลับในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนในบ้านนี้ให้แข็งแรงได้อย่างไรติดตามในช่วงของตีท้ายครัวกับคุณเล็กโชติวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตีท้ายครัวนะครับผมก็ยังอยู่ที่บ้านของครอบครัวร่มไทรครับวันนี้ผมยังคุยอยู่กับคุณปุ๋ยแล้วก็คุณสัวนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันในเรื่องของอาการต่างๆที่เราสามารถที่เกิดขึ้นได้อย่างเช่นตอนนี้ตัวผมเองก็ยังมีอาการปวดหลังอยู่เดี๋ยวเราจะมาขอคำแนะนำนะครับแล้วก็มาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะบำบัดอาการปวดเราเองได้อย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวปวดข้อปวดบ่าปวดไหล่ปวดข้อมือหรือปวดหลังอย่างที่ผมปวดอยู่ในตอนนี้นะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ดีค่ะ
ตอนนี้ผมมีอาการปวดหลังมากๆเลยเพราะว่าบ่อยๆพักเนี้ยอย่างเช่นวันเนี้ยผมก็ขับรถตั้งนานแล้วก็วันอื่นๆว่าผมใช้เวลาอยู่กับการนั่งเยอะมาก
อืม ครับ อืม อื
ซึ่งตอนเนี้ย
ม
ปวดหลังเรื้อรังมากๆคุณปุ๋ยผมไม่รู้จะจะดูแลตัวเองยังไง
อืม ครับ
ครั้งที่ครั้งก่อนคุณปุ๋ยเคยสอนผมให้แบบไปนั่งเวลานั่งก็นั่งให้มันตรงๆทุกวันนี้เป็นอีกแล้ว
ครับ ครับ เป็นอีกแล้วนะครับ
เป็นอีกแล้ว
อา ครับ คือแบบเนาะแบบ
แก้ไขไม่ได้เลยการนั่งให้ตรงเนี่ย
ตอนนี้ที่กิจวัตรประจำวันที่อยู่ในอิริยาบถที่ใช้บ่อยเนี่ยเป็นแบบนั่งในรถยนต์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับนั่งในรถยนต์บ่อยมากเลย
อา ครับ คือนั่งในรถยนต์ส่วนใหญ่ที่นั่งมันจะเป็นลาด ๆ ลงไป
ใช่ครับ
อา เวลานั่งลงไปเข่ามันจะเหมือนยกขึ้นมาเหมือนชันเข่าครับ
ครับ
สะโพกก็จะงอเยอะนะครับพออยู่ในตรงนั้นน่ะต้องพยายามปรับนิดหนึ่ง
อืม
ก็คืออาจจะเอนหลัง หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ขยับตรงเนี้ยเพื่อไม่ให้สะโพกมันชันเข่าเยอะนะครับ
ไม่ให้สะโพกมันชันเข่า
อา ครับ อาจจะเลื่อนนะครับ
หาเบาะเสริม
ใช่ครับ เป็นเบาะ เบาะเสริมก็ได้
อืม
ครับ ต้องดูมุมองศาของสะโพกเป็นหลัก
อืม
อา เพราะสะโพกงอเยอะมันจะกระชากมาช่วงหลังช่วงเอว
มุมเขาควรที่จะนั่งให้แล้วมันเป็นยังไงอ่ะคือตอนนี้ในรถผมผมกำลังจินตนาการผมนั่งอย่างเงี้ยผมนั่งประมาณอย่างเงี้ยขับรถ
ครับ ครับ อา
ผมนั่งประมาณอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันก็ค่อนข้างที่แบบ
ครับ ต้องมี
เขาเรียกว่านั่งไหล <laughs>
อ่านั่งไหลนั่งไหล
นั่งไหลนี่คือ
ต้องต้องมีอะไรดันช่วงหลังช่วงเอวนิดนึงอ่า support
คือผมรู้สึกว่าการการนั่งแล้วแบบไหลไปหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมันสบายอ่ะ
ไหลก็ไม่ดี ไหลนี่เนอะ
แต่ว่าพอลงจากรถมานี่บางทีเดินไม่เป็นเลยนะปวดหลังอ่ะ
อ่าครับ เพราะว่านั่งไหลเนี่ยกระดูกสันหลังมันรับน้ำหนักมากขึ้นก้มก็รับมากขึ้นนะครับมันต้องเอนนิดๆนะครับ
เอนนิดๆผมควรจะนั่งท่าประมาณไหน
นิดๆประมาณ เลยเก้าสิบมา ประมาณสักอ่าร้อยสิบองศาอ่าโดยประมาณครับ
เอียงมาเอียงมาข้างหลังนิดนึง
นิดๆอ่าเอ็นมันนิดๆครับปรับตัวเบาะเอนครับหรือหาตัวเอ
อืม อืม
support นะฮะตัวที่มันรองช่วงเอว
ครับ
ให้มันดันให้เกิดความโค้งของช่วงเอวมากขึ้นอย่าให้มันแบบงอหรือไหล
อืม อย่างนี้เวลาที่แบบผมอยู่ในรถแล้วแบบผมเกิดปวดหลังจนทนไม่ไหวแล้วขึ้นมาทำไง
ครับ ครับ
มันมีท่าที่แบบผมสามารถที่แบบเฮ้ย
ทำตอนนั้นเลย
ทำตอนนั้นเลย
อ่าครับบิดฮะง่ายๆเลยบิด
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่าบิดนี้ก็ได้ นะครับแต่บิดเนี่ยต้องขยับแยกส่วน นะครับ
ขยับแยกส่วน
ขยับจากล่างขึ้นบนทีละข้อ
มา
อ่า
ล่างขึ้นบน
ทำไมแล้วเกะลงมา
ใช่ขยับ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำตามๆ
ทำไมอะครับ
ครับใช่
ไปพร้อมๆกัน
เกะลงมา
ทำ
ครับ
ทำไมครับ
ยังไงครับ
ขยับจากเอวก่อน อ่าไล่ขึ้นมาทีละข้อทีละข้อ
เอว
อ่า สุดท้ายคือมาที่คอ
ลงมา
ครับอ่าเท่าเท่าที่ได้เท่าที่ได้คือ
ขยับจากเอวขยับยังไงอะ
ให้คิดว่าเอวเคลื่อนก่อน อ่าแล้วก็เคลื่อนทีละข้อทีละข้อขึ้นมาเรื่อยๆ
ใส่ไว้ดีแล้วเดี๋ยวหล่นแล้วตกนะ
อ่าจนกระทั่งสุดท้ายมาที่คอ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นการค่อยๆแยกให้แต่ละข้อมันค่อยๆคลายออกจากกัน
ครับ
ครับแต่ถ้าหลังเราแข็งนะไปปุ๊บไปทั้งแผงเนี่ยมันจะกระชากครับแล้วบาดเจ็บง่าย
ถือไว้ เออ
อืม
กระชากพวกกล้ามเนื้อหรือบางคนหลังแข็งมีพังผืดเยอะเนี่ยก็จะปวดขึ้นมาเลย
โอ้ แล้วท่าอื่นๆท่าอื่นๆขับรถอยู่ถ้าเกิดว่านอกจากปวดหลังแล้วบางทีมีปวดขาปวดอะไรเงี้ยจอดรถเลยดีไหม
ครับ ถ้าขับรถเนี่ย ประมาณเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยควรหยุดอยู่แล้ว
ครับ
อ่าหรือปวดขึ้นมาก็ต้องหยุด
ครับ
คือปวดมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วร่างกายมันเริ่มจะไม่สมดุลเยอะและเริ่มจะจะบาดเจ็บ
อืม อืม
ปวดเนี่ยคือเริ่มจะบาดเจ็บ
คนปวดคนขับรถเนี่ยเขาเขามักจะมีอาการปวดจากส่วนไหนได้บ้าง
ครับ ตามข้อต่อเช่น
ข้อต่อ
คอเอวเข่า อ่าคือเป็นเป็นได้ทุกส่วนที่
ก้น มีเคยปวดก้นไหมคะ
อ่าก้นก้น
เออเนี่ยตอนนี้ผมปวดอยู่แต่แต่ปวดก้นเนี่ยผมไม่ได้ปวดเกิดมาจากการขับรถยนต์
ก้นก็ไม่ อืม
ปวดมาจากการปั่นจักรยาน ปวดก้นน่ะ
<laughs>
จนทุกวันนี้ไม่หายไม่รู้
นั่น
อืม
ทำไง ไม่หายเลย
ครับ
มันเหมือนกับแบบเหมือนกับก้นกบมัน
อืม
มันกระแทกมากไปมั้ง ปั่นจักรยานอะไรเงี้ย
อืมอาจจะเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นอืม
ใช่ฮะใช่ฮะ ก็ คือจริงๆเคยปรึกษาคุณหมอนะหมอผ่าตัดโอ้ยอย่างนั้นไม่ต้อง
อืม
ปล่อยไว้กันแหละผมทนได้ผมทนได้ก็นั่งแล้วขยับขยับหน่อยแต่ก็มีอาการนะปวดก้นกบทรมานเนี่ย
อืม อืม
อืม
อย่าง
อาจจะด้วยแนวกระดูกสันหลังที่มัน มันผิดเพี้ยนไป เลยทำให้แนวของก้นกบเนี่ยมันเชิดมากไปหรือว่างุ้มมากไปก็ได้
มันผิดเพี้ยนไป ใช่แต่ว่าผมผมรู้สึกได้เลยนะว่าอาการปวดก้นกบของผมเนี่ย
อืม
เวลาผมนั่งไปถ้าเกิดนั่งไปโดยไม่ระวังแป๊บมาเลยแล้วมันก็ต้องขยับนิดนึงขยับให้มันไหล
อืม
พอไหลนิดนึงหาย
อืม อื
นั่งได้
ม
นั่งแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการติดนิสัย
อืม
พอนั่งไหลปุ๊บอ่ะลามไปปวดหลัง
<laughs>
โอ้ทรมาน <laughs> อยู่ยากจังเลยชีวิตเนี้ย
อ่า
อย่างนี้ผมควรแก้ไงดีคุณปุ๋ย
ครับ ครับ คือถ้าจะปรับต้องปรับสองสองด้านคือปรับจากฐาน คือฐานข้างล่างเนี่ยจุดลงน้ำหนัก
ครับ
อีกอันหนึ่งคือปรับน้ำหนักที่มันลงมาปรับแกนกระดูกสันหลังที่มันเทลงมาจากคอจากข้างบนเลยครับถ้าเอาเบื้องต้นเลยให้มันเอ่อพอดีพอดีเลยพยายามให้แนวของกระหม่อมกับก้นกบตรงกันในแนวดิ่ง ในแนวดิ่งนะครับ
โอ้โห
เหมือนมีเชือกขึงอยู่
ผม
ที่ศีรษะของเรา
<laughs> ครับ
อันนี้คือผมต้องจินตนาการเองใช่ไหม
ใช่ครับ คือเราอาจจะเอามือของเราเนี่ยจับเส้นผมตรงกระหม่อมนะครับแล้วก็ออกแรงดึงขึ้น อ่าจำความรู้สึกของแรงดึงตรงนี้ให้ได้แล้วพอเราปล่อยมือให้เราค้างเอาไว้และให้ยังคงรู้สึกว่ามีแรงตรงนี้อยู่ อ่าไม่ว่าเราจะหันซ้ายหันขวาเปรียบเสมือนกับเราเป็นตุ๊กตาอีคิวซังอะ <laughs> นะฮะเชือกแขวนจากข้างบนนะแล้วก็แบบ ยังยังตรงอ่ะยังไงก็ยังตรงอยู่ยังแขวนอยู่
ยากอ่ะ
ครับ
ไม่ยากอ่ะ
คือแบบถ้าจะทำได้เนี่ยต้องเกิดสภาวะตุ๊กตาล้มลุกอย่างที่บอกถ้าสภาวะลุกข่างจะยาก นะครับ
แสดงว่าเราต้องแก้ไปทีละเปลาะด้วย
ใช่ครับอ่าแล้วก็ฐานก็เหมือนกันก็คือพยายามจับความรู้สึกอย่างนั่งเนี่ยน้ำหนักมันจะลงอยู่ที่บริเวณของเอ่อกระดูกเชิงกรานด้านล่างนะครับเป็นกระดูกแถวแก้มก้นตรงนี้พยายามให้
ครับ
มันลงน้ำหนักเท่ากัน ครับเหมือนกับกระดูกเชิงกรานเราเหมือนระฆังอ่ะนะให้มันแบบสมมาตรกันอ่าระฆังที่คว่ำวางอยู่บนพื้นนะครับไม่เอียงไปเอียงมา
ทุกครั้งเวลาที่ผมมาคุยกับคุณปุ๋ยนะครับคุณผู้ชมมันจะต้องแบบเกิดเกิดอาการแบบเนี้ย
อ่า ครับ
แบบที่ผมเป็นอยู่ตอนเนี้ยครับก็คือผมจะต้องอยู่ไม่สุขอ่ะฟังไปแล้วก็พยายามทำตามไปว่าเอ๊ะ ผมทำถูกไหม <laughs> นั่งก็ผิด ต่อไปผมว่าผมคงหายใจก็ผิดอ่ะ จัดตัวเองไม่ถูกตัวเองไม่ถูก
ครับ อ่าครับใช่ครับการหายใจก็เหมือนกันเนอะการหายใจ
นั่นไง หายใจก็คือมาเลยเห็นไหม
หายใจเนี่ยแหละคือเป็นเอ่อผลระยะยาวถ้าหายใจผิดวิธีคือจบเลยมันก็จะเป็นเรื้อรัง
ผมขออนุญาตหายใจแป๊บนึงครับคุณผู้ชม
นะครับ อ่าครับ คือหลักง่ายๆเลยใช่ห้ามขยับไหล่เวลาหายใจ
หายใจที่ถูกต้องทำยังไง อุ้ย
ไหล่จะต้องเป็นสามเหลี่ยมของไม้แขวนเสื้อตลอดเวลานะครับคือเราหายใจแบบ ไหล่ยกขึ้นมาแสดงว่าเราใช้คอเราหายใจสั้นแล้วนะครับเราไม่ได้หายใจด้วยกระบังลมแล้วไม่ได้ใช้ลำตัวหรือซี่โครงหายใจ
อ่าดู นะนั่งดูตรงนี้
นะครับคือเราควรจะใช้ช่วงของประมาณซี่โครงด้านล่าง
เห็นไหม
นะครับหรือกระบังลมก็ได้กระบังลมคือหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องแฟบ นะครับเป็นการใช้ลำตัวขยับนะแต่ไม่ใช้ช่วงคอช่วงบ่าขยับ นะถ้าเราสังเกตว่าไหล่เริ่มขยับตลอดเวลาที่เราหายใจเนี่ยคือ เริ่มเสี่ยงแล้วมันจะเกิดการเป็นลูกข่างขึ้นมา
อืมเพราะเหมือนกับว่าเราจะต้องเกร็งไหล่ขึ้นมาอีก
สามเหลี่ยมก็เบี้ยวแล้วนะครับ
อืมอุ้ยยากจังเลยอ่ะ ทำไมชีวิตมันอยู่ยากอย่างเงี้ยคุณปุ๋ย
ครับ เป็นมันเป็น
อยู่ยากมากเลย
สัจธรรม <laughs> เกิดแก่เจ็บตาย
จริงๆมีการหายใจอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะที่ว่าช่วยเรื่องของแนวกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยทั้งแนวเลย
ครับ อุ้ยอุ้ยอันนี้เอาอันนี้เอา
เราต้องฝึกหายใจให้เข้าไปที่ด้านข้างของซี่โครงแล้วก็ด้านหลังของซี่โครงอ่าให้มันขยายไปไปทางด้านข้างและด้านหลังพร้อมๆกัน
ตาย แค่ฟังก็ยากแล้ว
<laughs>
ทำยังไงครับคุณสวง
ใช่ อ่าเริ่มต้นเนี่ยอาจจะให้นั่งขัดสมาธิหรือนั่งสบายๆนะคะแล้วก็เอามือของเราเนี่ย
ครับ นั่งนั่งบนเก้าอี้ก่อนละกันอ่าอ่า
<laughs> เอามือของเราเนี่ยทาบไว้ที่บริเวณซี่โครงด้านล่างและด้านหลังอ่าแล้วนิ้วโป้งของเราเนี่ยนาบมาที่ด้านข้างของซี่โครง
หนักข้างหน้า
ค่ะอ่า อ่ะ
เออ
ขึ้นมาที่ซี่โครงนิดนึงอ่าใช่
เตี้ยไป อ๋อ
แล้วเวลาเราหายใจนะคะ ให้รู้สึกว่าซี่โครงด้านข้างและหลังเนี่ยดันไปที่มือของเรา
อ๋อเออจริง
อ่าบางคนนี่ไม่ขยับเลย เพราะขยับแต่ซี่โครงด้านหน้าอย่างเดียวอืมหรือว่าขยับแต่ซี่โครงด้านบน ที่ทำให้เกิดอาการปวดคอได้
อ๋อ
อืม อันนี้เนี่ยมันจะช่วยไปปรับเอ่อ
อย่างนี้มือเราต้องกดไปด้วยไหมครับ
ก็ออกแรงต้านได้นิดหน่อย
อืม อืม
ก็พอแต่ว่าถ้าฝึกช่วงแรกเนี่ยขอแค่มันมีแรงไปต้านมือเราก็พอ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ตรงเนี้ยค่อนข้างไม่เกิด movement เลย
อืมเฮ้ยแต่ผมเกิดน้อยมากๆเลยนะ
อืม แล้ว แล้วตัวซี่โครงเนี่ยมันไปเชื่อมต่อกับกระดูกสันหลังของเรา เพราะฉะนั้นการหายใจแบบนี้มันช่วย ขยับกระดูกสันหลังเราได้ดีด้วย
อืมโอแค่หายใจเอง
อืมนอกจาก ใช่นอกจากนอกจากที่เราจะไปรักษาอย่างเดียวให้ให้คนอื่นทำอ่าแต่อันนี้เราทำด้วยตัวเองเลยปรับจากข้างในออกมาข้างนอกเลยค่ะ
ครับ
อืม
อุ้ยตาย
<laughs>
แค่หายใจเองยังหายใจไม่ถูกเลยอะ เป็นหายใจเหมือนคนเหนื่อยอะผมอะ
เอามามามา
หายใจเหมือนคนเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
หายใจสั้นๆหายใจสั้นๆเออจะรู้สึกตัวนะ
อ่า ยิ่งแบบหายใจแบบถอนหายใจอ่ะยิ่งเหนื่อยง่าย
ครับ
นะครับเวลาเหนื่อยๆเวลาออกกำลังกายมาเนี่ยคนแบบถอนหายใจ <laughs> ยิ่งเหนื่อยเลย
อืม
นะครับอ่าคือแบบต้องพยายามกักลมไว้นิดนึงนะครับมันมีเทคนิคก็คือหายใจเข้าปิดปาก
แรง
หายใจออกเหมือนกับผิวปากแต่ว่าระบายลมออกมาเบาๆ มันค่อยๆกักลมออกซิเจนมันก็แลกเปลี่ยน ก็จะหายเหนื่อยได้ดีนะครับประมาณห้า ห้าถึงหกรอบโดยประมาณ อ่า คือเป็นเทคนิคการหายใจที่ รักษาเกี่ยวกับพวกคนไข้ที่เลิกบุหรี่อะไรพวกนี้ถุงลมโป่งพองอะไรเงี้ย อ่าพวกนี้คือเป็นแบบอาการเหมือนหอบหืดอยู่แล้ว อ่า ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดทำทั้งวันได้ก็จะดีใช่ไหม
ดีนะฮะทำเรื่อยๆครับแต่ว่าทำต่อเนื่องเนี่ยห้าถึงหกครั้งแล้วก็หยุด
อืม
อ่าถ้าทำเกินเนี้ยจะหน้ามืดมันจะเหมือนปรับไม่ทัน
ป๊าอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
อืม
ใช่ครับทำได้เรื่อยๆครับคนไข้ที่ผมไปรักษาตามบ้านก็
ทำไมป๊าอยู่ในนั้นน่ะ
ใช้เทคนิคนี้แนะนำพวกผู้สูงอายุเนี่ยครับจะใช้เยอะ อืม
ผมแค่หายใจผมก็หายใจผิด ง่ายๆเลย
<laughs> ครับ
อืมอ่ะนอกจากการนั่งการหายใจมีเทคนิคอะไรจะสอนผมอีกไหมครับวันนี้
ครับ มีเรื่องของเวลาที่นั่งลงไปเนี่ยให้ ดูท่าทางของสะโพกเข่าเท้าให้เป็นมุมฉากทั้งสามที่
ไปไหนไปไหน
นะครับสะโพกอ่าสะโพกมุมฉากเข่ามุมฉากแล้วก็เท้ามุมฉาก แล้วก็ให้เท้าเนี่ยเหยียบพื้น ต้องมีอะไรรองเท้าถ้านั่งเท้าลอยๆไม่ดี
นั่งเท้าลอยไม่ดีคือน้ำหนักมันจะไปลงที่ก้น
ใช่ครับ มันก็จะแกว่งด้วยอ่าก็จะแบบทำให้กระชากหลัง อ่า
อืมกระชากหลัง
ครับ ใช่ครับกระชากหลังนั่งเท้าลอยเหมือนกับเวลาเราออกกำลังในท่าเตะขาแต่เราไปเตะสองข้างพร้อมกันอย่างเงี้ยขาก็จะกระชากหลังก็จะบาดเจ็บง่าย
อ๋อ
ใช่ครับ
เดินเล่นไหมไปเดินเล่นไหม
อืม
นั่งก็ยากอยู่ก็ยากหายใจก็ยาก
ใช่ครับ
ไปเดินเล่นไหม
มาเยี่ยมบ้านเนี้ยได้ความรู้และก็รู้เลยว่าตัวเองอยู่ผิดวิธีมาโดยตลอดคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนเพิ่มเติมแล้วกับอาการที่บอกคือนอกจากว่า มีท่าในการบิดบิดหลัง ที่สอนไปแล้วแล้วก็ท่าในการนั่งเพื่อที่จะให้ผม
ครับ ครับ ครับ
ลดอาการปวดหลังลงมาแล้วเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องรบกวนในเรื่องของการสมมุติว่าถ้าเกิดผมอยากให้คนที่บ้าน
ครับ
กดจุดหรือว่าดูแลหลังให้หน่อย
ครับ
ควรที่จะทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรบกวนสาธิตกันนิดนึงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันบนเตียงดีกว่าครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คที่หลังเข่าสองข้างซ้ายขวาดูว่ามีอาการเจ็บเท่ากันหรือเปล่านะครับอ่า อันนี้ปล่อยขาสบายๆนะครับ
ครับ
อ่า
ผมนอนแบบนี้ได้ไหมหรือหรือหรือว่านอนนอนยังไงดี
ได้ครับแต่ว่า อ่าอาจจะปล่อยหลังลงไปน่าจะดีกว่าจะได้ไม่ไม่เกร็ง <laughs> อ่า อ่า ครับแป๊บหนึ่งนะฮะดูข้างนี้นะครับ ถ้าปวดบอกนะครับ
โอ้ปวดครับโอ้คุณพระ
ปวดนะ ปวดเหมือนไฟช็อตอะไรไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้ย
ตรงที่กดเนี่ย
อุ้ยปวดเชียว
มันไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นแค่จุดฝังเข็มแต่เป็นเป็นกล้ามเนื้อด้วยนะครับทางกายภาพบำบัดเรียกว่ากล้ามเนื้อ popliteus เป็นกล้ามเนื้อที่วิ่งจากหลังเข่าไปถึงหน้าเข่าเป็นกล้ามเนื้อที่ล็อกเข่านะครับมีฉายาว่าเป็นกุญแจของเข่า อ่านี่เรากำลังไขกุญแจอยู่นะครับอ่าไขกุญแจเพื่อปลดล็อกเข่ากล้ามเนื้อมัดนี้โดนกระชากได้ง่ายเลยเวลาเรายืนล็อกเข่า ครับเวลายืนนานๆเวลาขับรถนานๆยังปวดอยู่ไหมครับ
ไม่ปวดแล้วครับ
อ่าไม่ปวดเท่าไหร่นะครับอ่าต้องลองเทียบกับอีกข้างหนึ่ง
โอ้โอ้ครั้งปวดโดนมันโดนมันโดน
มันโดนมันโดน แต่เมื่อกี้มันไม่โดนมันก็เลยยังไม่ปวด นะครับมันมันปวดอยู่แล้วแต่ว่าปวด
อืม
ปวดลักษณะที่ว่ามันเกร็งหรือว่ามันล็อกอยู่อะครับมันล็อกโดยอัตโนมัติเพราะนั้นการที่กดเนี่ยไม่ใช่การไปสู้กับเขานะครับไม่ใช่แบบไปขยี้จนมันคลายแต่เป็นการเปิดสวิตช์เหมือนเราเปิดปิดสวิตช์ให้สมองมันจำสมองมันจำอ่ากล้ามเนื้อมันล็อกอยู่นะสมองมันก็จะค่อยๆสั่งให้มันคลายออกมาเองนะครับเราจะใช้เวลากดประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะครับอ่า กล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะอยู่บริเวณของใต้รอยพับเข่านะครับอยู่กลางๆ แต่ถ้า ให้คุณผู้ชมทางบ้านไปกดนี่ไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่าอาจจะกดแรงไป <laughs> กดเบาๆก็ปวดแล้วนะครับอ่านี่คือสาธิตให้ดูก่อนนะครับแต่จุดที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านไปกดเนี่ยจะอยู่ตรงเอวนะครับนี่ข้างนี้ปวดไหมครับ
อืม โอ้ปวดครับ
อ่า
อุ้ย
โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาดูจุดในเส้นเส้นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็คือช่วงของเอวนะครับ ทางแพทย์จีนเชื่อว่าการปวดทั้งหมดของหลังเนี่ย มาจาก การติดขัดของไตนะครับอ่าไตก็อยู่แถวเอวเนี่ยนะครับแล้วทำให้ขาทั้งหมดเนี่ยหรือแม้แต่หลังทั้งหมดเนี่ยมันมีการติดขัดของเลือดนะครับผมจะใช้ ใช้ศอกแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวลองดูว่าตรงนี้ปวดไหมครับ อ่าดูสองข้างเทียบกัน
อืม
เหมือนไม่ค่อยตึงนะครับ แต่มันจะอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับจุดที่เมื่อกี้บอกว่ามันขึ้นมานะครับขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ตรงนี้นะครับ
อืม
อ่า ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านจะไปทำเนี่ยใช้นิ้วโป้งก็ได้นะครับไม่ต้องศอกก็ได้คือศอกเนี่ยต้องเบามากๆนะครับห้ามแรงนะ อ่าเพราะว่าแค่ลงนิดเดียวศอกมันแหลมนะลงนิดเดียวก็ปวดแล้ว
อืม อืมอืม
นะครับอ่าใช้นิ้วโป้งนะใช้นิ้วโป้งกดอ่าใช้ส่วนของปลายนิ้วนะปลายนิ้วแล้วก็กดอาจจะเฉียงเฉียงลงนิดนึงนะเพื่อไม่ให้ เล็บมันทิ่มหรืออะไรเงี้ยไม่ให้แบบไปโดนตรงปลายนิ้วนะครับให้มันโดนตรงเนื้อเนื้อนิดนึงอ่า นะฮะอย่างนี้ก็ได้ หรือมีง่ายกว่านี้อีกครับถ้าคุณผู้ชมทางบ้านไม่ใช้กดถ้าไม่มีแรงกดเอานิ้วรวมกันเป็นห้านิ้วนะครับเป็นกระจุกเป็นจุดเดียวนะครับแล้วก็อย่างนี้เลยนะครับเคาะไปเลย เคาะตรงเอวนะครับ <coughs> ไล่ขึ้นไล่ลงนะจากเอวไล่ขึ้นมาถึงกลางหลัง นี่เลยนะ เวลาเคาะก็ ผ่อนข้อมือนิดนึงนะครับ นึกถึงเหมือนเหมือนกำลังตีขิมอยู่ <laughs> อันนี้เป็นการทำให้เลือดมันกระจายนะฮะ เลือดที่มันเกาะอยู่ตรงนี้แล้วมันคั่งเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเกร็งทำให้ปวดและเมื่อยนะครับ จริงๆแล้วอาการปวดไม่ได้ไม่ได้เกิดจากตัวกล้ามเนื้อแต่เกิดจากเลือดที่มันติดขัด ที่เกิดจากท่าท่าทางซ้ำๆอะไรนานๆนะครับเพราะนั้นถ้าแก้ให้ถูกจุดก็คือต้องรักษาที่ระบบเลือดร่วมด้วยนะครับหรือจะใช้ประคบอุณหภูมิก็ได้ครับประคบกระเป๋าน้ำร้อนนะครับประคบสักสิบห้านาทีอ่าโดยประมาณ เพื่อให้เลือดมันกระจายนะใช้เทคนิคแบบไหนก็ได้นะทางแพทย์แผนจีนมีฝังเข็มครอบแก้วเนาะมีทำกัวซาแบบไหนก็ได้ รู้สึกยังไง
คือจริงๆผมไม่อยากลุกมาเลยคุณผู้ชม <laughs> บอกเลยครับบอกเลยครับว่าเมื่อกี้กำลังสบายเลย
ครับ อ่าครับ
เอออันนี้ก็เป็นความรู้ในการดูแลคนในบ้านคือจริงๆถ้าเกิดว่ามีอาการปวดตามจุดต่างๆอย่างที่คุณปุ๋ยพูดได้ฟังเมื่อกี้ว่าอ๋อมันเกิดจากการที่เลือดมันไปคั่งตามจุดต่างๆมันคั่งอยู่ไหนเราก็ไปกระจายเลือดมันออก
ใช่ ครับ ข้าง ใช่ครับ กระจายมันออกนะครับ
แค่นั้นเลย
ใช่ครับคือทำให้มันเอาเลือดใหม่เข้ามาแทนที่
อ๋อเดี๋ยวผม
อ่า
นั่งคุยให้ถูกวิธีด้วยตามท่าที่คุณหมอสอน
ครับ <laughs> นั่นนะครับ
<laughs> ต้องนั่งคุยให้ถูกวิธีด้วยอ๋อมันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
คือวิธีที่ที่เราจะสามารถดูแลตัวเราเองกับอาการเจ็บปวดกับอาการ ปวดจุดต่างๆในร่างกายเนี่ย
ครับ
คือมันเกิดจากเลือดคั่งนั่นเองแหละ
ใช่ครับใช่
ก็แค่ไปกระจายมันออก
ทะลวงมันซะอ่า
ทะลวงมันซะเพียงแต่ว่าวิธีทะลวงเนี่ยเราก็แค่ต้องรู้ถึงวิธีในการที่จะไล่เลือดมันออกไปสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าไม่รู้ก็ติดตามรับชมรายการ Body and Mind แล้วก็ Well Be ของเราเนี่ยนะครับคุณปุ๋ยก็จะยังมาเป็นวิทยากรในการสอนแล้วก็แนะนำให้ความรู้กับเราอยู่บ่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ก็ก็ได้รับสาระมากมายรวมทั้ง มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านของคุณปุ๋ยด้วยนะครับผมขออนุญาตยืนนิดหนึ่ง อ๋อมาลาคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งสิครับเวยหมิงคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือครอบครัวร่มไทรนะครับของคุณปุ๋ยแล้วก็คุณสวงกับน้องเวยหมิงตัวน้อยๆที่ให้เกียรติรายการ
ครับ
Well Be ของเรานะครับมาตีท้ายครัวที่บ้านรวมถึงได้รับความรู้มากมายในการดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัววันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคร
ครัับ
บ สวัสดีครับน้องเวยหมิง
บ๊ายบายนะครับ
ลาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
เราได้สัมผัสถึงความรักความผูกพันในแนวทางการดำเนินชีวิตที่ใกล้เคียงกันนะครับของแต่ละคนในครอบครัวที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตที่มีมากขึ้นตามไปด้วยตัวอย่างอย่างบ้านของคุณวรวุฒิร่มไทรนะครับที่คุณวรวุฒิเองก็เอาหลักเรื่องของกายภาพบำบัดเข้ามาใช้ในการดูแลสุขภาพของผู้เป็นภรรยาและผู้เป็นบุตรนะครับที่จะให้มีสุขภาพที่ดีแต่สิ่งสำคัญก็คือการไม่ลืมที่จะสืบทอดภูมิปัญญาความรู้จากรุ่นต่อรุ่นจากรุ่นพ่อไปสู่รุ่นลูกนะครับและก็เชื่อว่าความรู้เหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ทั้งกับตัวผู้สืบทอดเองและก็บุคคลรอบข้างเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอ็กซเรย์สุขภาพกันครับ